เครื่องติดฉลากข้างตัวถังอัตโนมัติ ติดได้ทั้งตัวถัง และฝาบนพร้อมกัน ความแม่นยำสูงของการติดฉลาก สเต็ปเปอร์มอเตอร์แบบแบ่งย่อย หรือไดรเซอร์โวมอเตอร์เพื่อส่งฉลาก การจัดส่งที่แม่นยำ การออกแบบกลไกการแก้ไขบายพาสของสายพานฉลาก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉลากไม่เลื่อนไปทางซ้าย และขวาระหว่างกระบวนการดึง เทคโนโลยีนอกรีตที่ใช้กับกลไกการลาก ฉลากไม่ลื่นไถลช่วยให้การเสนอราคาถูกต้อง สามารถควบคุมการติดตามด้วยตาแมวอัตโนมัติโดยไม่ต้องติดฉลากไม่มีการปรับเทียบฉลากอัตโนมัติ และฟังก์ชันการตรวจจับฉลากอัตโนมัติเพื่อป้องกันการพลาดสติกเกอร์ และฉลากเสีย